โอ้พูดถึงจัดซะเลยเอารถไถมาเกียร์ซะเลย
ครับ
<laughs> แกคุยบอกลุงเดียนะครับตะกี้นะครับ
ครับ
ก็ว่ามันสูงระดับไม่เท่ากัน ใช่ไหม
ครับ
งั้นจัดให้ดูซะเลย
ครับ
<laughs> หัวหน้าช่างบอกให้ครับผมนะ นี่ครับ เอารถไถมาคือ ปรับหน้าดินให้ดูเลยครับผม ขอบคุณลุงเดียครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับสวัสดีครับผม ก็บางการบอกว่าตัวบ้าน เดิมกับตัวนี้ ต่ำกว่าใช่ไหมครับผมที่เขาบอกอะตัวนี้ต่ำกว่า
ครับ
<laughs>
นี่เหมือนว่ามันต่ำ
อ๋อ ครับ
ตอนช่วงนั้นเราเอาดินเข้ามาลง
ครับผม
แล้วก็เลยมาดับอยู่ด้านหน้า
ทีนี้เราไม่ได้แต่งผิวหน้าดินไง
ครับ
แต่งผิว
ครับ
จริงๆแล้วมันไม่ได้หนีกันนะครับเพราะเอาจาก center นะ center บ้านหลังใหญ่นะครับ
ครับ
มันเป็นค่ามาตรฐานของบ้านโมเดิร์นน็อกดาวน์ตัวนี้นะบ้านโมเดิร์นแล้วกันครับไม่มีน็อกดาวน์เนาะ
ครับ
บ้านโมเดิร์นแล้วกัน มินิเล็กๆสไตล์รีสอร์ท ระดับมันไม่หนีกันนะครับ เดี๋ยว FC งงอีก <laughs> ก็ดึง center จากตัวนู้นนะครับ
ระดับ
ระดับลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับจากหลังเดิมนะครับ แต่เพียงแต่ว่าดินนะครับผมเนาะ ดินมันต้มเรายังไม่ได้แต่งหน้าดินอะไรนี่ก็คือ ตัวหน้าจังแกก็เอารถมาดันปรับหน้าดินให้ดูเลยครับ เห็นไหมครับ พูดถึงก็จัดเสียเลย
โอ้เดีย
ครับผม
ไอ้ดอยอ่ะไอ้พาไป ห้าง
ไปห้าง
จะไปห้าง
ไปเลยเหรอ
ไปให้จบ
โอเค โอ้ เดี๋ยวไปห้างพาแม่หน่อยไปห้างไปด้วยไหม ไปด้วยดิไป
เออ ไม่ไปไม่มีใครดูบ้านเนาะ
ก็เนี่ยมาโทนอยู่ป้าวันอยู่
เพราะวันก็จะไปธนาคาร
ก็เนี่ยเธอไปด้วยอ่ะ ก็บ่าโทนอยู่จะเป็นไร
ฉันไม่อยากไป
ก็ง่ายๆก็บอกแค่นั้น นะครับ FC ไม่อยากไปมันก็จบเราไม่ต้องถามมาก
ฉันไม่ชอบเดินห้าง
<laughs> นะ FC นะถ้าบอกลุงเดียวไม่อยากไปก็มันจบนะครับนี่อ้างสารพัดครับ <laughs> ง่ายๆ
ไม่อยากไปไม่ชอบเดินห้าง แต่ความ
เนี่ยปรับหน้าดินแล้วก็โอเคครับผมเนี่ยนะระดับนะครับมันไม่หนีกันครับแน่นอน 1,000,000%
ตะกี้บ่เห็นข้านเด้บ่เห็นข้านนี่
อืม
มันคือจำ
ครับ
โอ้ห่อนขนาดเนาะ
ครับ
แต่ขนาดอยู่ผม
นอกจากว่าแกไปดึงจากคอกวัวนั้นอาจจะหนีกันเยอะครับ <laughs> คำนะครับ FC ให้ลุงเดียคุยกับช่างบ้างนะครับผมนะ มีคอมเมนต์บางคอมเมนต์ว่าลุงเดีย โพสจนจังงานไม่เดินครับ เราทักทายกันบ้างเนาะกับช่างเนาะ ไม่ได้นั่งคุยกันทั้งวัน
คลายเครียดคลายเครียด
<laughs> เจอหน้ากันก็เป็นไงครับช่างเนาะสักคำเนาะ
สำหรับคลิปนี้สำหรับค่ะกดไลค์กดแชร์
ไปแล้วครับรถ
ไปแล้ว
บอกกันได้ค่ะ
รถเจ้าเดิมนั่นแหละนะ
เจ้าเดิม
เอาเมื่อกี้เขาเอินเมื่อกี้เขาเอินปั๊บปั๊บอันให้มันเสมอกันมาคะ
ครับปรับเท่าพื้นดินเดิม
ผิวหน้าดิน
ค่ะ
เพราะว่าตอนที่รถดินเอามาดั้มเราให้เอาดั้มเข้าข้างในแต่เขามาดั้มไว้ข้างหน้าคาน
ไว้ข้างหน้ามันก็เลยทำให้
มันก็เลย
ระดับสายตาเรามัน
เหมือนเอาดินมารวบ
หลอกตา ดูมันใช่ ทีนี้ FC ก็เลยคิดว่าตัวนู้นน่ะ ต่ำกว่าตัวบ้าน
FC อันสังเกตขนาดเลยค่ะ
ครับ
ละเอียดมาก
ครับ
อุ้ย
นี่พลาดไม่ได้เลยนะครับเนี่ยกับ FC
เราถ่ายระดับจากโน้นอ้างอิงมาอยู่แต่มันหลอกตา
เนี่ยครับผม
ค่ะ
ครับ
เนี่ย หัวหน้าช่างแกก็ยังพูดนะครับไม่ใช่ลุงเดียพูดคนเดียวนะเราไต่ระดับ center จากตัวนู้นนะครับ
ครับ
ลงมาตัวนี้ นะครับมันจะไม่หนีกัน
ตอนนี้ก็บ่ต่ำ
ไปไหนแน่นอน
กันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สนิทกันค่ะ
ไม่เกิน 0.5 ครับ
กำลังไปโหลด
บวก 0.5 นะครับลบ 0.5 นะครับอันนี้คือที่ทฤษฎีนะครับ
ก่อนโรงเรียนก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า
<laughs> ขาดได้ครับผมไม่ใช่ขาดไม่ได้นะแต่ก็ไม่เกิน 0.5 เนาะ
ครับ
เพิ่มได้นะครับเกินไปได้ครับผมแต่ก็ไม่เกิน 0.5 แต่พองานจริงๆมันก็เกินได้ครับผมนิดๆหน่อยๆ <laughs> แต่ถึงกับขั้นเลยว่าเป๊ะบ้านเรามันไม่ใช่แผ่นดินไหวนะครับ <laughs> น้อยนัก เอาครับ เดี๋ยวนะครับต่อ PVC นี่ก็รอไว้แล้วนะครับผมเนาะ อีกสักแป๊บหนึ่ง ก็จะต่อท่อนะครับผมเนาะวาง ค่อยๆทำไปเรื่อยๆช่างเนาะ เสร็จเร็ว เสร็จเร็วงานดีมีคุณภาพ ว้าว
ซื้อถุงมือมันฮ้อนแฮง
ใช้ถุงมือ
ซื้ออยู่
นี่บ้านลิงไอก็มีครับผม ซูเปอร์นั้นก็มีขาย
ทั้งคนละมัน
เนี่ยสามแยกแล้วก็เลี้ยวซ้ายนิดเดียว
ครับ
ครับ เอาไปซื้ออยู่เหรอ
ครับ
อ๋อ ถุงหนังก็มีถุงผ้าก็มี โอ้ยอากาศครับ สุดจะบรรยาย ด้านหน้าก็พอดีนะครับ FC มาเยี่ยมน้องนะมาเตี่ยวห้าเล่นน้องนะครับผมเนาะมาเตี่ยวเล่น นะครับ ปกติก็ไม่เสียงดังนะครับผมนะลุงเดียวบางทีก็ผมไม่ได้เสียงดังมากนะครับอยากให้น้องพักผ่อนนะครับผมเนาะ ก็ยังพออีกว่านิดน้อยนิดเหนื่อยมา3 เดือนแล้ว ไม่ได้พักเลยเพิ่ง2 วันได้พัก2 วันนี้นะ ก็ขอเต็มที่สักที <laughs> จัดไว้ได้เต็มที่ครับผม แล้วก็ลุยกันต่ออีก ก็มอบความสุขให้กับ แฟนเพลงนี่แหละครับผมนะกับ FC ทุกท่านที่น่ารัก เป็นกำลังใจให้กันนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมนะ อาจเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม